13,000นะครับเสริมราก อันนี้ดินนะครับดินเกษตรดินภูเขา ดินภูเขาไฟนะครับ
ต้นละ
ครับตอนนี้ก็เดี๋ยว ท่านใดสนใจก็มาดูได้นะครับ ถ่ายหน่อย
พี่เข้าดูได้ค่ะเนี่ยได้พี่เขาเอาก่อน อันที่2,800นะเสริมราก
เสริมรากด้วย 1,800 หรือ18,000
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้มาที่งานเกษตร นะครับที่สุรินทร์นะครับ มาดูต้นทุเรียนนะครับซุ้มทุเรียนนะครับต้นนี้เสริมราก สูงเกือบ3 เมตรนะครับหมื่นกว่า
ถามได้ค่ะ
ไหน
ถามกันได้ค่ะ
ไหนตรงไหน
ใหญ่ก็มีนะคะ
นั้นมีแต่เสริมราก
เอาก็ได้เอาไปปลูก
ต้นไหน 2,000นี่
อันนี้ 2,800อันนี้เสริมรากใช่
ต้น อ๋อที่ 2,800
ถ้าจะเอาไม่เสริมรากก็ได้ ถ้าเอาไปปลูกเอง 1,500ไซส์นั้นอะไซส์ที่ไม่เสริมรากมันก็อยู่ต้นประมาณนี้แหละ
นะ
ค่ะแต่ว่ามันไม่แค่ไม่เสริมรากเฉยๆ
เสริมรากนี่คือมันช่วยพยุง
มันจะต้นมันจะแข็งแรง
แข็งแรงกว่า
ถ้าไม่เสริม
อัตรารอดดีกว่าเนาะ
หากินของมันได้แบบ คือแล้วก็ย่นระยะเวลาการออกลูกเร็วขึ้น
อ๋อ ราคาก็เลยแพงกว่าเนาะ
ก็มีไซส์นี้ค่ะที่ว่าไม่เสริมราก
อันนี้ก็2 เมตร ดูนะถ่าย
ไซส์1,800ค่ะ
1,800พร้อมปลูก
อันนี้1,800โอ้ย
นี่ 1,800
โอ้ย
2,800
ค่ะนั่น2,800
2,800
ก็เพิ่มไป1,100เนาะ
อันนี้ 1,800พร้อมปลูก1,800รับประกัน3
ค่ะ
เดือน ไซส์นี้
ไหนขออนุญาตโอ้
ค่ะนั่นแหละค่ะ
เยอะเหลือเกิน
ไซส์เนี้ย
น้อยๆเนี่ยจัดการเลย
มาจากทางไหนครับนี่
ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษหมอใกล้บ้านเรานี่บอก
ปลูก จ้าอันนี้ถ้าพี่ไปปลูกเองคิด1,500นะคะไซส์นี้
1,500มันกี่ปีแล้วนี่รู้ไหม
ปีกว่าแล้วถ้าไปปลูกก็2
ปีกว่า
ปีกว่าได้กินพอดี ดูได้ต้นทุเรียน
คือ
ร้านนี้
กำลังคิดว่ามันจะเสริมราก
จะเสริมหรือไม่เสริมแล้วแต่ค่ะ
ดีกว่าไหม แต่อันนี้มันก็รอดได้เหมือนกันเนาะมันก็รอดได้ เพียงแต่ว่าตัวนั้นเขาก็เสริม ดูดอาหารดูดอะไรได้เยอะเนาะมันเสริมราก
การหากินของเขา แล้วต้นมันจะแข็งแรงไม่โทรม
อืม นี่ก็รุ่นเดียวกับตัวนั้นเลยเกือบ2 เมตรกว่า 1,500 1,500อ๋อ
ปลูกเอง1,500
อันนี้กิ่งกระโดนบอกแบบนี้
กิ่งกระโดน
ก็คือมันตรงไปเลยใช่ไหม
กิ่งกระโดน
อืมโอเค
ถ้ากิ่งข้างมันจะออกจากข้างเหมือนก้างปลา
อ๋อครับ มาจากศรีสะเกษนะครับท่านผู้ชม
เนี่ยกิ่งข้างอ่ะสังเกตอันนี้เป็นมูซังคิงเป็นกิ่งข้างค่ะเนี่ย มูซังคิง
อ๋อ อันนี้กิ่งข้างนะครับเป็นแบบนี้นะครับ
อะไรนะ
นี่นะครับก็เป็น ขายต้นทุเรียนนะครับซุ้มนี้จากศรีสะเกษ มีดินภูเขาขายด้วยนะครับใครสนใจก็มานะครับงานเกษตรเทคโนที่สุรินทร์
ต้นใหญ่ข้างหน้า
วันนั้นพอมา
กำลังเล็งครับกำลังเล็ง
แม่ค้าขายก็อยากกินเหมือนกัน
2,800นะครับต้นนี้ 2,800 เสริมราก สูง2 เมตรกว่า เสริมราก 13,000
ต้นนั้นน่ะเหรอ เดี๋ยวจะคุยกับพี่แก
13,000นะครับเสริมราก อันนี้ดินนะครับดินเกษตรดินภูเขา ดินภูเขาไฟนะครับ ครับตอนนี้ก็เดี๋ยว ท่านใดสนใจก็มาดูได้นะครับ ลาไปก่อนนะครับคลิปนี้เดี๋ยว จะไปถ่ายซุ้มอื่นต่อนะครับท่านผู้ชม ขอเลือกต้นทุเรียนก่อนเดี๋ยวจะไปปลูกนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ